Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ก็จะมาทำ pick a card ค่ะ ในหัวข้อ คนมีประเด็นความรักนะคะ เขาคิดที่จะทำยังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ มีทั้งหมด สาม กองให้เลือกนะ กองแรกก็จะเป็น หัวใจสีเขียวนะคะ กองที่สอง หัวใจสีชมพูค่ะ กองที่สาม หัวใจสีฟ้านะคะ เลือก หัวใจสีที่ดึงดูดคุณมากที่สุดนะ ถ้าเลือกได้แล้วไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกองแรกกันนะคะ เป็นหัวใจสีเขียวนะ เดี๋ยวค่อยมาเปิดข้อความด้านหลัง ตอนท้ายคลิปนะคะ มาดูกันว่าคนมีประเด็นความรักนะคะ เขาคิดที่จะทำอะไรนะคะ ในความสัมพันธ์นี้บ้างไหมใบแรกนะคะ Six of Wands ค่ะ ต่อมานะคะ Temperance ค่ะ The Lovers นะคะ สี่ดาบ แปดดาบ สองเหรียญ The Magician นะคะ แปดถ้วย เด็กถือถ้วยค่ะ Nine of Pentacles นะคะ เก้าเหรียญและหนึ่งไม้เท้าค่ะ Eight of Wands นะคะ เขาคนนี้นะคะ คนที่มีประเด็นความรักกับคุณนะ เขาคิดที่จะทำอะไรต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ คนมีประเด็นกันอยู่ คนคนนี้จริงๆแล้วตอนนี้เวลาเนี้ย เขากำลังปรับ balance อารมณ์เขามากๆเลยนะคะ กำลังปรับอารมณ์ปรับความรู้สึกนะคะ ให้ความรู้สึกมันแบบ มันแบบ ให้มันลืมเรื่องราวความผิดหวังเสียใจของคุณกับเขา บางคนอาจจะเพิ่งเดินออกจากความสัมพันธ์กันมานะคะ บางคนก็อาจจะเพิ่งมีปัญหามีประเด็นความรักนะคะ อาจจะนิ่งเงียบกันไป ซึ่งตอนนี้เวลาเนี้ยคนคนนี้เหมือนเขากำลังหาทางออกให้กับความสัมพันธ์นี้อยู่ เขาคิดวนไปเวียนมาอยู่ในหัวของเขาเนี่ยแหละค่ะนะคะ ความคิดเนี่ยมันก็คิดอยู่แต่กับเรื่องของคุณกับเขาที่มีประเด็นความรักกันมานะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยเดิมทีคือคุณกับเขารู้สึกผูกพันกันมาก รักกันมาก ผูกพันกันรู้สึกแบบมันผูกพันกันเหมือนเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาในอดีตอะนะคะ แต่อยู่ดีๆนะคะ คนคนนี้ก็เกิดแบบเหมือนกับอาจจะทำตัวนิ่งเย็นชาใส่คุณ หรือบางคนก็อาจจะเป็นคนที่ดูโลเลนะคะ จะเอายังไงในความสัมพันธ์ก็ไม่พูด กึ่งโสดกึ่งเป็นคนรัก คุณก็ไม่มั่นใจว่าเขายังต้องการคุณอยู่ไหมในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเลยกลายเป็นเหมือนกับเกิดประเด็นความรักขึ้นมา คนคนนี้นะคะ ตอนนี้เวลาเนี้ย สิ่งที่เขาคิดจะทำก็คือ เขาอยากที่จะวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แต่การกลับเข้ามาครั้งนี้ เขาคิดว่าเขาจะต้องมีการวางแผน เขาค่อนข้างเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยม เป็นคนที่ เอ่อ ฉลาด เป็นคนที่มีลูกล่อลูกชนนะคะ รู้วิธีการจะเอาชนะใจคน นะคะ รู้วิธีการที่ว่าจะกลับมาง้อคุณยังไง นะคะ บางคนอาจจะกลับมาแล้วก็อาจจะมาทุ่มเทเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ ด้วยแบบเหมือนกลับมาแบบแสดงความรักความรู้สึกความความห่วงใยอยากจะช่วยเหลือ อยากจะดูแล อยากจะ support บางคนก็อาจจะกลับมาด้วยความแบบมี passion มาเลยนะคะ อยากจะกลับมาขอโอกาสในความรัก นะ แต่ตอนนี้เวลาเนี้ยคุณกับเขาอาจจะต้องยังต้องอยู่ในความรู้สึกที่แบบมันนิ่งอยู่ก่อนสักพักหนึ่ง นะคะ คนคนนี้เหมือนเขากำลังคิดอยู่ คิดหาหนทาง ว่าจะกลับมายังไง เพราะเขาเองเขาก็ยังคงรักคุณมาก แล้วก็ลืมคุณไม่ได้ด้วย คนคนนี้นะคะ ยังคงรู้สึกแบบรักแล้วก็ผูกพัน นะคะ แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้บางคนเหมือนกับพยายามปรับอารมณ์ความรู้สึกมากๆเลย ไม่ให้แบบมันไปวนเวียนอยู่แต่กับเรื่องของคุณนะคะ นะคะ ซึ่งคุณกับเขานะเวลานี้เหมือนกับต่างฝ่ายต่างมีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้วนะในบางคู่ ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบเจ็บปวดมาก แต่แค่เหมือนกับ มีกำแพงอะค่ะ นะคะ มีกำแพงให้กับตัวเอง แล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงของตัวเอง เกี่ยวกับความสุขของตัวเองแล้ว แต่คนคนนี้แน่นอนนะคะ สิ่งที่เขาคิดจะทำก็คือ เขาจะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุย อยากที่จะขอเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ จะมีการวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณ แต่อาจจะต้องรอให้เขาหาทางออกได้ก่อนนะ ยังยังเป็นแปดดาบอยู่ ตอนนี้เหมือนเขาแบบ กับคุณเนี่ยต่างคนต่างให้อิสระต่อกัน ต่างคนต่างอยู่เหมือนในสถานะโสดกันทั้งคู่ แต่ก็ยังแอบมีความรัก มีความคิดถึงห่วงหาอาทรต่อกัน แต่แน่นอนว่าในอนาคตเขามี เขาจะมีการกลับมาติดต่อพูดคุยสื่อสารกับคุณ มาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะ คนคนนี้หรือคุณก็ได้นะคะ อาจจะมีคนเกิดธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะ ลัคนาราศีมิถุนได้ ลัคนาราศีธนูได้ หรือธาตุดินกันพฤษภมังกรได้นะคะ ธาตุไฟก็ได้นะ เพราะพลังงานธาตุไฟก็มีมานะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะ มาดูไพ่ Oracle กันนะคะ ใบแรก Reconciliation ค่ะ Flirt This could be the one นะคะ ใบแรกนะคะ Look for a sign ต่อมานะคะ Choose a new direction ค่ะ และ It's up to you นะคะ คือคนคนนี้นะคะ เขาก็เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะ เขาอาจจะเป็นคนในอดีตของคุณนะคะ เป็นคนรักเก่าของคุณ หรือเป็นคนในอดีตชาติก็ได้เช่นกัน Reconciliation เนี่ยนะคะ คุณกับเขาจะมีการแบบกลับมา flirt กัน กลับมาแสดงความรักกัน กลับมาได้พูดได้คุยกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะโอเคไหมกับความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณเท่านั้นเป็นผู้เลือกเป็นผู้ตัดสินใจในความสัมพันธ์ ไพ่เป็นแค่ guideline เท่านั้นนะคะ มาดูการข้อความหนึ่งใบที่เขาอยากจะบอกกับคุณมากที่สุดนะคะ มาดูกัน ความเงียบที่ดังที่สุดคือความเจ็บปวดใจแต่พูดไม่ได้ และนี่ก็คือเป็นสิ่งที่เขานะคะ อยากจะบอกกับคุณมากๆนะ ที่เป็นแบบ keyword ความรักเลยนะคะ ตอนนี้เวลานี้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังสำเร็จมากๆนะคะ แล้วก็ฝาก Subscribe และแชร์ให้ก๊อฟด้วยนะ สวัสดีค่ะค่ะ มาดูกองที่สองกันนะคะ เป็นหัวใจสีชมพูนะคะ มาดูกันว่าคนที่มีประเด็นความรักนะคะ เขาคนนั้นคิดที่จะทำอะไรนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ มาดูกันใบแรก เก้าเหรียญนะคะ ใบต่อมา Nine of Cups ค่ะ เจ็ดดาบนะคะ King of Cups ค่ะ แปดถ้วย Strength นะคะ Queen of Wands ค่ะ The Star Five of Cups นะคะ และสามดาบ ใต้สำรับเป็น Six of Wands นะคะ ความสัมพันธ์นี้แน่นอนว่ามีการเดินหันหลังจากความสัมพันธ์กันไปแล้วนะ ทำให้เจ็บปวดเสียใจกันมานะคะ <coughs> ความสัมพันธ์ครั้งนี้ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าต่างคนต่างโสด ต่างคนต่าง อา อยู่ในพื้นที่ตัวเองนะคะ อยู่ในช่วงของความผิดหวังเสียใจทั้งๆที่ที่ผ่านมาจริงๆแล้วเขาคนนี้เขาก็รักคุณนะ เขารักคุณแล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนแบบยังคงเป็น เป็นคนที่มีเสน่ห์ในความรู้สึกเขา เป็นคนที่ดูดี เป็นคนเก่ง เป็นคนที่เขายังคงมี passion ยังคงมอบความรัก ยังคงรักคุณเหมือนเดิมอะค่ะ นะคะ คนคนนี้ยังคงรู้สึกว่าคุณและเขานะคะ ยังคงแบบเป็นอะไรที่เข้ากันได้ดีนะ ในเรื่องของแบบความรู้สึกลึกๆ แต่เพียงแค่ อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่อาจจะเป็นคนที่ชอบทำอะไรแบบปิดบังซ่อนเร้นพูดไม่หมดบอกไม่หมด นะคะ อาจจะไม่ซื่อสัตย์ในบางคนอาจจะแอบไปทำอะไรที่ไม่น่ารักไปเผลอใจกับใครอีกคนนึงก็ได้ อาจจะไปทำตัวเจ้าชู้ไก่กากับใคร หรือมีใครเข้ามาหยิบยื่นความรักก็ปฏิเสธใครเขาไม่เป็น ก็เท่าเฟิร์สเขาไปทั่วอะไรประมาณเนี้ย นะคะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีประเด็นความรัก ซึ่งคนคนนี้นะคะ เขายังแอบดูคุณอยู่นะ เขายังยังคงรู้สึกผิดหวังเสียใจกับความสัมพันธ์นั้น นะคะ คุณเจ็บปวดเขาก็เจ็บปวดเช่นกันค่ะ ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะคะ เขาก็ยังคงรู้สึกเสียใจกับเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ ที่เขาเคยทำให้คุณผิดหวัง ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณต้องเดินหันหลังออกไปจากความสัมพันธ์นี้นะ แต่คนคนนี้ยังคงมีความหวังค่ะ ยังคงมีความหวังที่อยากจะ กลับมาเอาชนะใจคุณนะ เป็น Six of Wands นะคะ เป็นไพ่ใต้สำรับ ยังต้องการที่จะได้ความสัมพันธ์นี้มาครอบครอง ยังคงอยากที่จะได้คุณมาครอบครอง แต่เพียงแค่ณเวลานี้ เขามองว่า เขาขอแอบรักคุณอยู่ห่างๆก่อนดีกว่า แอบรักอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ เพราะตอนนี้เวลานี้เขาอาจจะมองว่า เขาปล่อยให้สถานการณ์อะมันเย็นลงก่อน มันดีขึ้นก่อน เพราะเหมือนกับบางคนก็เพิ่งจะแผลสดกันเลยนะคะ บางคนเพิ่งจะมีปัญหา บางคนเพิ่งจะจับได้ บางคนก็อยู่ในช่วงระยะเวลาที่แบบ ยังไม่อยากพูดไม่อยากคุย ยังไม่อยากเจอตอนนี้ ยังไม่พร้อมที่จะเคลียร์ แต่ในอนาคตคนคนนี้เขารู้สึกว่า เดี๋ยวรอให้คุณแบบ เริ่มใจเย็นลงก่อน ตอนนี้คุณอาจจะกำลังโกรธเขาอยู่ เกลียดเขาอยู่นะคะ อาจจะกำลังรู้สึกว่า แบบยังไม่พร้อมอะที่จะเปิดใจอะค่ะ แต่คนคนนี้ก็ยังคงรู้สึกรักคุณนะ ยังคงรักแล้วก็ยังคงหวังว่า สักวันหนึ่งเดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาพูดคุยกับคุณใหม่ เขาจะกลับมาสานสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะโอเคหรือไม่โอเคก็ไม่รู้แหละ แต่ก็จะพยายามมาแสดงความรักความรู้สึกให้คุณได้รับรู้ อยากที่จะเอาชนะใจคุณนะคะ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ เอ่อ คนมีประเด็นความรักเขาคิดที่เขาจะทำนะคะ ตอนนี้เหมือนกับว่าคุณเองคุณเริ่มมีความสุขในด้วยตัวเอง ตัวเขาเองเขาก็ขอเวลาอยู่กับตัวเองก่อน นะคะ ไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานอะไรประมาณเนี้ย แต่เดี๋ยวถ้าทั้งคู่เริ่มมีความรู้สึกดีๆ ขึ้นมาบ้างแล้ว คิดถึงกันบ้างแล้วอะไรแบบเนี้ย ฮีลกันได้แล้ว ฮีลตัวเองได้แล้ว คนคนนี้ก็มีโอกาสที่เขาจะกลับมาเอาชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่ง นะคะ นี่ก็คือเป็นพลังงานของเขานะคะ ที่เขาอยากจะทำเนาะ คุณก็ได้ คุณหรือเขาก็ได้มีพลังงานคนเกิดธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ แล้วก็ลัคนาราศีกุมได้ นะคะ หรืออาจจะเป็นลัคนาราศีสิงห์ได้ค่ะ ใบแรก Stay optimistic about your love life นะคะ Children และ Forgiving and Learning นะคะ อีกสำรับหนึ่ง ใบแรก Meditation Bring Answers นะคะ If you believe Ask for help from others นะคะ คือคนคนนี้ตอนนี้เวลาเนี้ยเขาอาจจะติดบางคนติดภาระในเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับบุตรก็ได้ หรือเกี่ยวกับเรื่องของเด็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขา บางทีอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับลูกติด เกี่ยวกับเรื่องลูกเรื่องเต้าที่มีการหย่าร้างกันมา แต่ว่ามีภาระพันธะที่ต้องดูแลลูกก็ได้นะคะ ซึ่งตอนนี้เวลานี้นะ คนคนนี้ก็กำลังเหมือนกับเป็นช่วงเวลาของการที่เขาฮีลตัวเองอยู่นะคะ ส่วนตัวคุณเองตอนนี้เวลานี้ทั้งคู่อาจจะต้องให้โอกาสในเรื่องของความสุขให้โอกาสกับตัวเองอะค่ะ ได้เรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆบ้างนะคะ ลองแบบว่าลองหาอย่างอื่นที่มันทำแล้วทำให้ตัวเองรู้สึกฮีลรู้สึกมีความสุขบ้าง ให้อภัยแล้วก็ที่จะแบบคิดที่จะแบบเรียนรู้กับเหตุการณ์ที่มันผ่านมานะคะ เอาเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นบทเรียนนะคะ release อะไรที่มันพลังงานแย่ๆออกไปให้หมดในอดีตอะค่ะนะคะ แล้วก็เริ่มต้นกับตัวเองใหม่นะ เริ่มต้นใหม่กับตัวเองไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เพราะต่างคนต่างรู้สึกว่าก็ยังคงต้องการกันอยู่นั่นแหละค่ะ แต่มันเพียงแค่เวลานี้มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะคะ บางคนคุณอาจจะทำสมาธิบ้างอยู่กับตัวเองบ้างนะคะ หรืออาจจะไปปฏิบัติธรรมนะคะ อยู่กับบ้านก็ได้ค่ะ คุณอาจจะได้คำตอบบางสิ่งบางอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถ้าคุณเชื่อนะ เรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ดีมันก็จะคลี่คลายไปได้ เรื่องราวดีๆมันก็จะเข้ามา นี่ก็คือพลังงานของคนกองที่สองนะคะ มาดูการข้อความกันค่ะ จะรักและซื่อสัตย์มั่นคงต่อคุณเสมอและตลอดไปนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะ คนที่มีประเด็นความรักนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้มีความสุขสมหวังสำเร็จ ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ก๊อฟด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาดูผู้ที่เลือกกองที่สามกันนะคะ เป็นหัวใจสีฟ้านะ เรามาดูกันว่า คนที่มีประเด็นความรักนะคะ เขาคิดที่จะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้บ้างนะใบแรกค่ะ Justice นะคะ King ถือเหรียญค่ะ King ถือไม้เท้า อ่า King ถือถ้วยค่ะ โทษทีนะ Queen ถือถ้วย Wheel of Fortune นะคะ ใบนี้นะ สองไม้เท้าค่ะ กามานะคะ The Sun ค่ะ The World เจ็ดดาบ และหนึ่งถ้วยค่ะ คนที่มีประเด็นความรักนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้นะ ที่ผ่านมามันอาจจะมีปัญหากันเรื่อง อ่า ทางเลือกสองทาง คนสองคนนะคะ สถานการณ์สองสถานการณ์ที่คนคนนี้ไม่ยอมเลือกไม่ยอมตัดสินใจสักที หรืออาจจะแอบทำอะไรลับหลังคุณก็ได้ที่คุณอาจจะมองว่าเป็นสิ่งที่มันไม่ซื่อสัตย์กับคุณนะคะ เขาอาจจะเคยทำผิดต่อคุณมา แต่แน่นอนว่าณเวลานี้ตอนนี้ สิ่งที่คนคนนี้กำลังคิดกำลังรู้สึกนะคะ คือเขากำลังรู้สึกว่าเขากำลังได้รับผลกรรมจากการกระทำของเขา ไพ่กามาคือไพ่กรรมค่ะ เขากำลังนึกถึงเรื่องราวเกี่ยวกับคุณกับเขา เรื่องราวในอดีต เขายังคงรู้สึกว่า จริงๆแล้วอะ คือเขามีสิ่งที่มีค่าอยู่ในมือ แต่เขา เขากลับทำให้มันหลุดมือไป เขากลับมองไม่เห็นคุณค่า แล้วเขาเพิ่งมาเห็นคุณค่าในวันที่แบบตอนเนี้ย เขาเหมือนกับเขาได้ไปเรียนรู้ได้ไปรับกรรมบางสิ่งบางอย่าง หรืออาจจะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะ เหมือนคุณกำลังได้รับความยุติธรรมแล้ว ถ้าในความสัมพันธ์นี้ที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าคุณไม่รับความยุติธรรมจากความสัมพันธ์จากคนคนนี้เลย คนคนนี้อาจจะไม่ชัดเจน อาจจะให้สถานะคุณเป็นแค่เหมือนบางคนก็เป็นตัวเลือกเป็นช้อยหรือเป็นคนในความลับอะไรก็แล้วแต่ที่เขาอาจจะไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวนะคะ อาจจะเป็นคนที่โลเลลังเลตัดสินใจไม่ได้ มี เอ่อ รักทางเลือกอะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะเป็นรักออนไลน์รักทางไกลที่เขาอาจจะเคยทำอะไรที่ลับหลังคุณทำไม่น่ารักอะค่ะนะคะ ซึ่งตอนนี้เวลานี้คนคนนี้กำลังได้รับบทเรียน กำลังได้รับผลกรรม และกำลังได้ตื่นรู้นะคะ เขาจึงคิดว่าอยากที่จะแก้ไขความสัมพันธ์เนี้ยที่มันมีความมั่นคงที่มันมีความรักที่มันเติมเต็มให้กันอยู่ตรงนั้นน่ะกลับมานะคะ เขายังคงมองว่าคุณคือเป็นที่รักของเขาเป็นความสุขของเขานะคะ คิงถือถ้วยกับควีนถือถ้วยมาด้วยกัน ที่ผ่านมาคนคนนี้อาจจะไม่ได้มั่นคงต่อคุณ อาจจะไม่ได้ซื่อสัตย์กับคุณสักเท่าไหร่นะคะ หรืออาจจะแบบยังไม่มีความพร้อมในเรื่องของการเงินฐานะอะไรก็แล้วแต่ ทำให้เขาอาจจะทอดทิ้งคุณไว้ หรืออาจจะไม่ได้เลือกเส้นทางเดินสักที หรืออาจจะยังไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณสักทีนะคะ มันเลยรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันดูแบบมันมีความรัก แต่มันก็เป็นความรักที่มันดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ เพราะมันอาจจะมีระยะทางที่มาเกี่ยวข้องด้วยเป็นตัวแปรด้วยนะคะ บางคนก็เป็นรักที่แบบผ่านโลกออนไลน์ได้ แต่คุณทั้งคู่เนี่ย เป็นคู่ที่แบบโชคชะตานำพาให้มาเจอกันนะคะ คุณมีวาระกรรมร่วมกัน คุณต้องมาเจอกัน คุณมีบุญวาสนาต่อกัน ในขณะเดียวกันก็มีกรรมร่วมกันมา แต่แน่นอนว่าความสัมพันธ์คนคนนี้ที่เขาคิดอยากจะทำคือเขาอยากจะทำให้เป็น The Sun อยากจะมามอบความรักทำให้ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันสมหวังมันจริงจังจริงใจไม่อยากโกหกหลอกลวงอะไรคุณแล้วเหมือนที่ผ่านมาไม่อยากโลเลลังเลแล้วในการตัดสินใจนะคะ เขามองว่าคุณก็ยังคือความสุขของเขานั่นแหละค่ะ เขาก็ยังอยากทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้อย่างที่คุณคิดที่คุณหวัง แต่แค่ตอนนี้เวลาเนี้ยมันอาจจะยังเป็นไปไม่ได้ เพราะเขาเองเขาก็รอโชคชะตาอย่างที่บอกบางคนยังไม่เคยเจอกันเลยด้วยซ้ำ บางคนก็แบบนานๆเจอกันทีหรือเจอกันแล้วก็ต้องมีอันที่ต้องแยกห่างออกจากกันหรืออยู่คนละประเทศคนละจังหวัดคนละภูมิภาคกันอย่างเงี้ยนะคะมันเลยความสัมพันธ์นี้มันก็เลยดูแบบเป็นความสัมพันธ์ดูลับๆยังไงบอกไม่ถูกนะคะ แต่คุณกับเขามีความรักที่มันล้นเปี่ยมกันมากๆตรงนั้นนะ เขายังคงรักคุณแล้วเขาก็ยังคงอยากที่จะแก้ไข แต่เขาก็รอโชคชะตาค่ะว่าสักวันหนึ่งอุปสรรคทั้งหมดทั้งมวลที่เจอกันอยู่เนี่ยมันคงจะคลี่คลายไป กรรมที่เขาเจอกันตอนนี้ เอ่อ กรรมที่เขาได้เรียนรู้ได้เจอตอนเนี้ยมันก็คงจะหายสิ้นไป เพราะเขาเองเขาได้รับรู้แล้วว่าผลกรรมที่มันเกิดขึ้นกับเขามันคืออะไร มันเป็นยังไง เขาอยากที่จะให้มันสว่างไสวสักทีไม่อยากอยู่ในมุมมืดแล้วอะค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ตอนนี้เวลาเนี้ยเขากำลังคิดรู้สึกว่าจะต้องกลับมาทำให้มันสำเร็จ แต่อาจจะต้องรอให้แบบโชคชะตานำพาคุณกับเขาได้กลับมารักกันนะคะ นะคะ เขายังคงรักคุณ แล้วเขาก็ยังคงมั่นคงกับคุณนะ ประมาณนี้นะคะ คุณหรือเขาก็ได้มีพลังงานคนเกิดธาตุดินนะคะ กันพฤษภมังกรธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ลัคนาราศีตุลได้นะ หรืออาจจะเป็นลัคนาราศีเมษได้ค่ะนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ มาดู อ่า โทษทีค่ะ ดูไพ่ออราเคิลก่อนเนาะใบแรกค่ะ Reconciliation นะคะ Let go of control issue Make effort นะคะ Within the next few weeks นะคะ Yes และ abundance เลยนะคะเนี่ย คุณกำลังจะได้รับความสุขความสมหวังความสำเร็จนะคะ คนในอดีตชาติของคุณ คนคนนี้เป็นคู่ที่แบบพรหมลิขิตนำพาให้มาเจอกัน โชคชะตานำพาให้มาเจอกัน คุณมีบุญวาสนาต่อกัน แต่ในขณะเดียวกันคุณก็มีกรรมร่วมกันมา มันมีไพ่กรรมมาด้วย เมื่อคุณชดใช้กรรมซึ่งกันและกันเสร็จผ่านบททดสอบผ่านการเรียนรู้ ความสุขความสำเร็จความสมหวังในความสัมพันธ์นี้จะเกิดขึ้นสู่ชีวิตคุณ คุณไม่ต้องไปควบคุม control อะไรทั้งสิ้นค่ะ คุณปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติ ปล่อยให้มันเป็นตามโชคชะตากองนี้นะ คุณไม่สามารถไปควบคุมหรือไปกำหนดได้อยู่แล้ว คู่คุณขึ้นอยู่กับโชคชะตาเลยค่ะ นะคะ บางคนภายในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้คุณอาจจะได้รับข่าวดีก็ได้นะคะ คนเก่าๆคุณอาจจะกลับคืนมา หรืออาจจะเป็นคนในอดีตชาติ หรือเป็นคนที่คุณรอคอยอยู่เนี่ยแหละค่ะ นะคะ บางคนก็อาจจะช้ากว่านั้น แล้วแต่พลังงานแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณมากๆเลยตอนนี้ ฉันจำเป็นต้องปล่อยมือคุณ เพราะฉันยังไม่สามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการได้นะคะ มันก็เป็นความรู้สึกอึดอัดอยู่ภายในใจอะนะ อยากจะทำแต่มันก็ยังทำไม่ได้ แต่แน่นอนว่าคู่นี้โชคชะตาเท่านั้นค่ะ ที่จะนำพาคุณได้กลับมารักกันมาพบกัน แล้วคุณจะต้องเป็นคู่กันจริงๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ฝาก Subscribe และแชร์ให้กอบด้วยนะ ขอให้สมหวังสำเร็จทุกสิ่งทุกประการ สวัสดีค่ะ